รู้ว่าถ้าเราเข้าแชมเปี้ยนลีกได้เนี่ยอนาคตจะต้อง มีทีมมาติดต่อหลายๆทีมนะก็ต้อง วันนี้ต้องขอโทษแฟนคลับด้วยนะแล้วก็ ในอนาคตนะสโมสรก็คงต้องไป ปรับปรุงจูนทีมใหม่นะเพื่อดูว่า แนวทางของเราเนี่ยอาจจะ ปรับแค่ให้มีทีมแข่งนะเพราะว่า บอกตรงๆว่าตอนนี้สู้ไม่ไหวนะเพราะว่า พอเราทำทีมขึ้นมาขึ้นระดับ สูงๆแล้วเนี่ยค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะนะฮะแต่สมาคมไม่ได้ support เลยนะไม่ดูแลเลยนะ อย่างเท่าที่ผ่านมานี่ อย่างเราเจอแบบนครนายกนะโอเคเรา walk out เพื่อป้องกันไม่ให้มีเรื่องมีเหตุการณ์ในสนามนะฮะ ทางฝ่ายจัดเองก็ปรับเรานะฮะ ปรับเงินนะปรับแพ้ มีหนังสือเสร็จเรียบร้อย หลังจากนั้นอีก4 เดือน ซึ่งเราจะเดินทางไปแข่งนครนายกอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ก็ ตัดอีก3 แต้ม เราก็ไม่รู้ว่าที่3 แต้มเองอะสมาคมเองก็ไม่ได้ส่งหนังสือมานะเพียงแต่มี สื่อนะเป็นคนออกนะณปัจจุบันนี้ผมเองก็ยังไม่ได้รับหนังสือสโมสรเองยังไม่รับหนังสือนะ เราคิดว่าเราคงอาจจะต้องทวงสิทธิ์3 แต้มนี้คืนนะเพราะว่าถือว่าการทำงานของสมาคมเนี่ยผิดพลาดนะ เพราะว่า อย่างน้อยเข้าเลข2เรารู้ว่าคะแนนเราเนี่ยไม่สามารถ เข้าสู่แชมเปี้ยนลีกได้ เราก็ลดขนาดนักเตะลงไม่จำเป็นที่ต้องเอา นักเตะที่มีชื่อเสียงมีฝีมือดังๆเข้ามาเสริมทีมเพื่อจะไปแชมเปี้ยนลีกนะแล้วทำให้นักเตะเหล่านี้เสียโอกาสไปด้วยนะ
จะ ร้องเรียนเมื่อไหร่ครับ
ก็เดี๋ยวกลับไปก็คงเข้าที่ประชุมนะบอร์ดบริหารก่อน นะว่า เราคงต้องทำหนังสือทวงถามนะแล้ว ก็จะปรึกษาทางทนายนะว่าณปัจจุบันนี้เรายังไม่ได้รับหนังสือจากสมาคมเลยนะก็ จริงเราเองก็3 แต้มเนี่ยเป็น3 แต้มสำคัญของเราเหมือนกันนะ โอเคครับ